แล้วต่อปัดนี้ก็เป็นเวลาที่ฟังธรรม ธรรมะที่ยกเป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้นว่าปักคันเฮปักขละหัง นิคันเฮนิคหละหัง ยกย่องบุคคลที่ควรยกย่อง ข่มบุคคลที่ควรข่ม อันนี้มันอยู่ในโลกธรรม ในโลกธรรมมัน มีลาภก็เสื่อมลาภ มียศ ก็เสื่อมยศ มีสุขก็มีทุกข์ มีสรรเสริญก็มีนินทา อันนี้เรียกว่าโลกธรรมแปด ที่เรากำลังประสบกันอยู่ทุกวัน แล้วทุกคนก็ได้รับรู้กันทุกวัน โลกธรรมแปดอันนี้ ภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้น พระพุทธเจ้าก็ยกย่องบุคคลที่ควรยกย่อง ยกพระมหากัสสปะ เป็นผู้ที่ ถือธุดงควัตรอยู่ตลอด ยกย่องพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้รัตตัญญู ยกย่องพระโมคคัลลาสารีบุตรเป็นอัครสาวก เบื้องซ้ายเบื้องขวา ยกย่องพระอานนท์เป็นผู้ใฝ่ในการศึกษาอย่างนี้เป็นต้น เราข่มบุคคลที่ควรข่ม พระเทวทัตที่ประพฤตินอกรีดนอกรอยกลายเป็นเกจิในทุกวันนี้ คำว่าเกจินั้นคือ บุคคลส่วนหนึ่ง ไม่ใช่บุคคลส่วนใหญ่ นี่ในภาษาบาลีนะจะกล่าวอย่างนี้ เพราะนั้นเราไปเรียกว่าเกจิโน้นเกจินี้ก็คือบุคคลบางพวก ไม่ใช่บุคคลส่วนใหญ่ บุคคลส่วนใหญ่ที่ถือประพฤติปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเยภุยสิกา เอาเสียงส่วนใหญ่เป็นประมาณคือประชาธิปไตย แต่บุคคลก็ยังมีปีกอยู่อย่างนี้ นั่นนะโลกธรรมทั้งแปดเนี่ย มีลาภมันก็เสื่อมลาภ เรามีเงินทองมีธุรกิจการงานใหญ่ๆ มันเกิดขึ้นในโลกนี้ แล้วมันก็เสื่อม มันไม่ได้ยั่งยืน ก็เหมือนสังขารร่างกายของเรือของเราก็เหมือนกัน มันไม่ได้ยั่งยืน เกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลางแตกสลายในที่สุดมีอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นอันใดก็ตาม ให้เราคิดเสมอว่ามันเกิดขึ้นได้ เราก็พยายามรักษาเท่านั้นเอง รักษามันไม่ได้ก็เป็นไปตามวาระของมัน มันเป็นอยู่อย่างนี้ เรียกว่ามีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ ยศนั้นเป็นอยู่ 1 อิสริยยศ 2 เกียรติยศ 3 บริวารยศ อิสริยยศได้รับจากผู้มีอำนาจแต่งตั้งให้ อย่างพระมหากษัตริย์ก็แต่งตั้งยกย่องบุคคล ให้ได้ สายสะพายหรือเกี่ยวกับ ยศต่างๆแม้กระทั่งพระสงฆ์ก็ได้รับสมณศักดิ์อย่างนี้ ส่วนข้าราชการทุกกรมทุกกองต่างๆก็ได้รับการยกย่องจากบุคคลผู้มีอำนาจอยู่ณที่นั้นๆ เนี่ยก็เรียกว่าอิสริยยศ ทีนี้เกียรติยศ เกียรติยศมันเป็นชื่อเสียงที่บุคคลนั้นได้ทำความดีได้ทำคุณงามความดี ให้แก่ ส่วนรวมให้แก่ตนเองก่อนแล้วก็ให้แก่ครอบครัวให้แก่ส่วนรวมให้แก่ประเทศชาติเหล่านี้ ก็จะได้รับการยกย่องแต่บุคคลผู้ถือประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ได้รับการยกย่องเป็นผู้มีคุณธรรม ดังนั้นกลิ่นของเกียรติยศนี้มันไปแต่ที่ตามลมเท่านั้นแต่กลิ่นของศีลไปทั้งที่ตามลมและทวนลม นี่แหละการมีศีลมีธรรม มันก็มีคุณธรรมนะเขาเรียกว่าเกียรติยศ ทีนี้บริวารยศ บริวารยศก็คือบุคคลที่เป็นบริวาร บุคคลที่จะมีบริวารยศจะต้องสร้าง อย่างพวกเราได้สร้าง รวมกลุ่มกันขึ้นมาตั้ง กิจกรรมต่างๆขึ้นมาเรียกผู้เรียกคนขึ้นมาช่วยกันจัดกิจกรรมขึ้น แม้พระสงฆ์ ท่านที่มีบริวารยศหรือเราเรียกว่ามีบารมีอะไรทำนองนี้เรียกว่าเป็นบริวารยศ ท่านก็ไม่เหนื่อยจะต้องไปหาบุคคลต่างๆสร้างโน่นสร้างนี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็มันเกิดขึ้นแล้วก็ประกอบไปด้วยมีคุณธรรมส่วนคุณธรรมที่เราทำนี้มันได้กันทุกคนถ้าเราทำ แต่ว่าเพราะนั้น ไอ้เกียรติยศไอ้บริวารยศที่เราจะต้องสร้างจะต้องทำจะต้องเหน็ดเหนื่อย เรียกว่าสร้างบารมีนั่นเอง นี่แหละเป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้น มีสุขแล้วก็มีทุกข์ ความสุขกายสบายจิต ความทุกข์กายความโทมนัสจิต เอาตัวเองก่อน ความสุขกายกายไม่มีโรคไม่มีภัย หนึ่งบุคคลนั้นอยู่สบายมีที่หลับมีที่นอนมีที่ขับถ่ายสะดวกสบายสะอาดสะบ้านเรียกว่าผู้มีบุญ บุคคลผู้มีอายุยืนก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญ บุคคลที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงเบียดเบียนล้มหมอนนอนเสื่อก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญ แต่บุคคลที่ล้มหมอนนอนเสื่อมาก็มีบุญแต่ว่าเป็นเพราะกรรมเข้ามาตามทัน และบุคคลที่มีผิวพรรณวรรณะผ่องใสก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญ บุคคลที่มีอำนาจก็เป็นผู้มีบุญ บุคคลที่มีวาจาอันเป็นที่โน้มน้าวจิตใจให้บุคคลเชื่อถ้อยฟังคำก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญ สิ่งที่มีบุญทั้งหลายถ้าเรามีอยู่ในตัวของเราถึง 2-3 ประการแล้วได้ชื่อว่าเราเป็นผู้มีบุญที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาไม่บ้าไม่ใบ้ไม่หนวกไม่บอดไม่เสียจริตไม่ผิดมนุษย์เราควรจะทำอะไร เป็นลักษณะนี้นะทีเนี้ย ที่มันมีสุขแล้วที่มีทุกข์ก็ทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจโทมนัสโสกะปริเทวะได้รับความคับแค้นในจิตใจได้รับความโศกเศร้ารำพึงรำพันแม้กระทั่งความโกรธที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นทุกข์เพราะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราทำอะไรด้วยการไม่ยั้งคิดนั่นเองนะแล้วก็สรรเสริญกับนินทามันก็มีอยู่ทั้งนั้นมันคู่กันมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักโลกธรรมอย่างนี้แล้วจะทำอย่างไร จะให้เราอยู่เย็นเป็นสุขจะทำอย่างไร ให้เรามี ความพร้อมเราอยู่ด้วยความผาสุกไม่กระวนกระวาย นั่นก็ต้องมาปฏิบัติธรรม ธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านวางไว้ท่านกล่าวไว้ 84,000 พระธรรมขันธ์กล่าวย่นย่อก็มีอยู่3ข้อ ละชั่ว บำเพ็ญบุญ ทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว อันนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวรวบยอดในคราวที่พระองค์ทรงโอวาทปาติโมกข์แก่ภิกษุ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายเพราะฉะนั้นเราก็ถือเอาจุดนี้แหละ เอาจุดนี้ที่จะมาประพฤติปฏิบัติตามแนวของที่เราเป็นชาวพุทธสาธุชนทั้งหลายจะเป็นเชื้อชาติศาสนาใดๆก็ตามมาทำความดีนั้นไม่ได้มีสิ่งที่ว่าจำกัดไว้แค่ศาสนาโน้นศาสนานี้มันมีอยู่ด้วยกันทั้งนั้นให้ทำความดีเนี่ย ทำความดีในทางพระพุทธศาสนาก็มี1ละชั่ว 2บำเพ็ญบุญ 3ทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธในประเทศไทยของเราที่มีพระพุทธศาสนายั่งยืนมาเป็นพันๆปีแล้วทีเดียว อยู่ใน สุวรรณภูมิของเรานี้มีมานานแล้ว แต่เราก็จะถือกัน ที่เห็นเด่นชัดก็คือการให้ทาน การสมาทานศีล คนไทยไม่แพ้ใครเลยในโลกนี้ที่เสียสละ แล้วก็ เคารพในสิทธิของบุคคลอื่นจนกระทั่งเป็นที่ยกย่องไปทั่วสารทิศ ชาวต่างประเทศเข้ามาสู่เมืองไทยว่าคนไทยใจดีมีความโอบอ้อมอารีต่อกันให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลที่เขาไม่เข้าใจที่เขาลำบาก คนไทยเราให้ทั้งนั้นแม้เรามีกินมีใช้เรามีเงินน้อยกว่าเขาก็ช่วยอันนี้เป็นเสียงของชาวต่างประเทศเขาได้ เขาได้พูดกันลงในโซเชียลต่างๆทั้งนั้นว่าประเทศไทยดังไปทั่วโลกกิจกรรมต่างๆเราก็ทำไปได้ไปทั่วโลก ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เรามีความเมตตากรุณาคือมันตั้งอยู่ในพรหมวิหารธรรมคือเมตตา มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาคือความสงสาร ความรักความสงสารกรุณาเนี่ยก็ความใคร่เปื้องทุกข์ให้บุคคลนั้นให้มีความสุขความสบาย มุทิตาก็ยินดีในบุคคลที่ทำได้ดีแล้วอุเบกขานั่นก็วางเฉยในเมื่อพ้นวิสัยของเราที่จะกระทำได้อย่างนี้ แต่ ยังขาดอยู่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้สนใจ ไม่เหมือนคนทางตะวันตก ที่เขามา ปฏิบัติธรรมมาถือศาสนาพุทธเขาเน้นเอาในการปฏิบัติ เพราะว่าเขาเป็นคนคิดคนค้นคนคิดมาก่อนเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ทางฝ่ายตะวันตกเขาทำมาก่อนเขาค้นคิดมาก่อนเพราะเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเขาจึงคิดค้นที่จะเอาชนะต่อภัยธรรมชาติเขาจึงเอาหลักวิทยาศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก่อนแล้วพระพุทธเจ้าก็ตัดกฎเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์ให้เราได้เข้าใจนี้เอง เขามาประพฤติปฏิบัติเขาจึงเอาเหตุเอาผลเขาจึงมาปฏิบัติเอาความจริงที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐคือตรัสรู้เห็นทุกข์เห็นเหตุเกิดแห่งทุกข์เห็นความดับทุกข์และเห็นหนทางที่จะดำเนินไปสู่ความดับทุกข์เขาก็มาจับเอาจุดนี้ ทีนี้พวกเรานั้นเราไม่ได้จับเอาแต่ทานเอาแต่ศีลอย่างเดียวก็ขอให้มีโภคะขอให้ได้ไปสู่สวรรค์ขอให้ไปท่องเที่ยวอยู่ในโลกแห่งความสุขนี้เราแต่ความสุขมันเวียนว่ายตายเกิด เนี่ยครูบาอาจารย์สอนเสมอโดยเฉพาะหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นสองบุรพาจารย์ของเรานี้ท่านจะสอนสั่งทั้งสมถะและวิปัสสนาให้แก่พวกเราได้กระจ่างแจ้ง จนกระทั่งมีผู้ถือประพฤติปฏิบัติสืบมาจนกระทั่งมี สำนักปฏิบัติธรรมให้เราได้เรียนรู้มาจนทุกวันนี้แม้ในกรุงเทพก็มีพระ ในสายปฏิบัติเข้ามาอบรมสั่งสอนอยู่เราตลอดโดยการจัดกลุ่มกองทุน ลักษณะถือตักบาตรพระสุปฏิปันโนในที่ต่างๆขึ้นดังที่ทำดังที่มูลนิธิหลวงปู่มั่นของเราที่กระทำอยู่นี้ นี่แหละเป็นการชักชวนพวกเราให้ได้มาถือประพฤติปฏิบัติดังนั้นจึงใคร่ที่จะ แนะแนวทางแห่งการอบรมและปฏิบัติธรรมเนี่ย เราจะทำอย่างไรทำได้ทุกคนไม่บ้าไม่ใบ้ไม่หนวกไม่บอดไม่เสียจริตผิดมนุษย์ สามารถที่จะเข้าถึงอริยมรรคอริยผลในเบื้องต้น ยังไม่เข้าถึงอริยผลก็ขอให้ได้อริยมรรคก่อนตายเนี่ย เราก็จะปิดประตูอบายนี้เวียนว่ายตายเกิดในโลกธาตุอันนี้ เราก็จะได้มีแต่ มากลับมาเกิดสร้างบุญสร้างบารมีต่อไป ดังนั้น จึงจะเอาคำของสอนของครูบาอาจารย์ ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ ท่านสอนกรรมฐานเป็นอาจารย์ของหลวงปู่เสา แล้วก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นนั้นเรียนธรรมเรียนกรรมฐานเรียนสมถะจากหลวงปู่เสา หลวงปู่เสาก็นำมากราบมา ศึกษาธรรมกับเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ที่วัดบรมนิวาส เจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์เป็นเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสรูปที่5เดี๋ยวนี้ศูนย์ภาวนาสิริจันโทของหลวงปู่เจ้าคุณ อุบาลีคุณูปมาจารย์ก็ยังปรากฏอยู่ โดยปัจจุบันนี้ก็ท่านเจ้าคุณราชภาวนาวชิราภรณ์เป็นผู้ดูแล เมื่อก่อนนี้ก็หลวงปู่สนอนาลโยท่านเป็นคนดูแลก่อตั้งมาให้การปฏิบัติ เมื่อก่อนมันซบเซาไปก็เริ่มตั้งแต่ 2520 นั่นแหละ 2520 เพราะอาตมาได้รับนิมนต์มา 2526 มาเทศมาอบรมที่วัดบรมนิวาสในช่วงนั้น นี่แหละปรมาจารย์ต้นวงของพระสุปฏิปันโนสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น เริ่มต้นมาจากเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ ท่านได้สอนว่า ถ้านั่งสมาธิให้จิตสงบ จิตนิ่งยังไม่ได้ จิตนิ่งมันนิ่งแป๊บเดียว จิตนิ่งมันจิตอยู่ ถ้าจิตสงบแล้วมันจะ มีปรากฏขึ้น แต่มันไม่ครบองค์ ไม่ครบองค์ที่จะเป็นสมาธิ จิตนิ่งจิตสงบขนาดนี้ สามารถที่จะลบอกุศลจิตหรือมลทินแห่งจิตที่มันเกาะติดอยู่ในจิตใจของเราลงไป เหมือนเราอาบน้ำชำระร่างกายให้ร่างกายของเราสะอาด แต่เราก็ต้องทำบ่อยๆ เพราะสมาธิของเรายังไม่ตั้งมั่นไม่มั่นคงและไม่คงที่ ต้องทำให้มันตั้งมั่นมั่นคงคงที่ เริ่มต้นด้วยสติ สติมันไม่มีอยู่พร้อมทั้งหลายองค์ประกอบ สติปัฏฐานก็มี แล้วก็สติสัมโพชฌงค์ก็มี สัมมาสติในมรรคมีองค์8ประการก็มี ซึ่งมันเป็นข้อธรรมเป็นภาคทฤษฎีสำหรับที่จะแจกแจงธรรมะเมื่อเราเข้าถึงปัญญาแล้ว อันดับแรกทีเดียวเราจะต้องฝึกให้เราได้สมาธิเสียก่อน เอาแนวที่เราได้มานั่นแหละจากครูบาอาจารย์ต่างๆที่สอนสั่งมา แต่ถ้าหากจะเอาแบบสากลเข้ากับทุกจริตของทุกคนก็คือการเจริญอานาปานุสติ การเจริญอานาปานุสติมันไม่ยาก มันไม่ต้องไปเอาอะไรที่ใด ทุกคนมีลมหายใจเข้ามีลมหายใจออกอยู่อย่างเนี้ย หายใจเข้าไปหายใจออกมาก็นับ แล้วก็ให้รู้หรือจะนับก็ได้ จะให้มีสติจริงๆนะ อย่าตมาออกรับบิณฑบาตก็นับคนไปเรื่อยๆ บางทีนะนับถึง 3-4 พันคน เคยนับมาแล้ว พวกข่าวที่สร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธที่จังหวัดเลย ตอนนั้น อาจารย์ขันตี เป็นคนลำลิที่จะสร้างนับคนได้ 3,500 คนที่มาใส่บาตรกัน ในวันที่วางศิลาฤกษ์ นับไปแล้วมันจะฝึกสติของเราไปในตัว ตัวเลขเนี่ยสำคัญ ไม่ใช่ตัวเลขที่ไปซื้อหวยซื้อเบอร์อะไรทั้งนั้นน่ะ ตัวเลขที่จะทำให้เรามีสติ นับไปเลยแต่เริ่มต้นนับไปเรื่อยๆ มันก็ฝึกสติของเราไปในตัว จะไปไหนมาไหนนั่งรถนั่งลาก็จะไปหลับ นั่งหลับอ้าปากวออยู่นั้นมันสบาย อยู่ในรถแต่ต้องนั่งแล้วขบคิด หลวงพ่อสมศักดิ์ หรือหลวงพ่อโพที่เราว่ากันมานี่บ่อยๆ แล้วบอกว่า ท่านเจ้าคุณเวลานั่งรถผมไม่หลับ ผมจะคิดไปเรื่อยๆคิด ค้นหลักธรรมต่างๆไปก็เช่นเดียวกัน ผมไม่เคยนั่งหลับก็ว่าอย่างนี้ ถ้านั่งหลับมันเขาเรียกโมหะ โมหะมันเข้าไปครอบงำ เพราะฉะนั้นนั่งกำหนดลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกนับ นับไปเถอะ นับได้100 ครั้งได้10 นาที นับไปอย่างนี้ก็ทำให้เราได้ ภาวนาอย่างเนี้ย แล้วมันจิตมันจะนิ่ง เวลาขณะเรานับอยู่นะจิตมันนิ่งอยู่แล้ว จิตมันสงบมันรวมลงพรึบลงไป ทีนั้นมันรวมลงไปจนมันเกิดปิติ ถ้ามันเกิดปิติและเกิดสุขนั้น ภาวะมันเข้าสู่พรหม ดังนั้น มันจะมองเห็นอันใดนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เวลาฝึกคนเข้าสู่มโนมยิทธิไปดูนรกสวรรค์นั้น จะต้องใช้บทคำบริกรรมบังคับไว้ ไม่ให้มันเข้าไปถึงโน่นถ้าเข้าไปถึงอุปจารสมาธิแล้วมันขึ้นชั้นพรหมไปดูนรกไปดูสวรรค์ไม่ได้ว่าอย่างนั้นมันเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้ก็ฝึกมาจนกระทั่งผู้คนเข้าถึงธรรมะได้กันเราจะเอาต้นนี้ก่อนจะไปสวรรค์นิพพานนั้นมันยังไม่ได้หรอกเพราะมันมีอะไรหลายอย่างอย่างตัวเนี้ยมันเป็นข้อกังขาเยอะนะถ้าใช้เป็นก็เป็นใช้ไม่เป็นก็หลงอยู่อย่างนั้นนั่นนะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เป็นต้องเข้าใจมาฝึก เจริญอานาปานุสติ โดยแบบท่านพ่อลีเพราะอาตมาอยู่กับท่านพ่อลีมาตั้งแต่เป็นเณรเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ ฝึกสมาธิเจริญอานาปานุสติแบบท่านพ่อลีนะง่าย แล้วเข้าไปมันจิตจะนิ่ง พอมันนิ่งลงไปมันก็สงบพอสงบปั๊บ เกิดเบากายเบาใจเกิดปิติ เกิดความสุขขึ้นมาให้มันได้อย่างนี้ถ้าโยมทำได้อยู่อย่างนี้นั่นน่ะมันจะเสื่อมไปก็ฝึกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ถ้าเราฝึกติดต่อเรากำหนดลมหายใจติดต่อนั้นมันจะไม่เสื่อม มันจะยั่งอยู่นะเขาเรียกมันตั้งมั่น มันตั้งมั่นได้จะมั่นคงแล้วคงที่นั้นก็ค่อยฝึกไปขอให้มันได้ตั้งมั่นไว้เสียก่อนแล้วเวลาเราจะตายนะที จะจุติจากโลกนี้มันอาการมันเป็นอย่างไร อาการคนที่จะตายนะ หนึ่ง นอนมันอ่อนเพลียเราจะเห็นบุคคลที่นอนติดเตียงก่อนที่จะตายนะ อ่อนเพลียซะก่อนเหนื่อยหายใจ เขาเรียกหายใจไม่อิ่ม หายใจมัน จะติดขัดหายเข้าใจมันจะฝืดฝืดหายออกใจออกมาก็จะฝืดฝืด 2-3 ครั้งก็ไปเลย ลักษณะนี้อันนี้ แล้วในขณะนั้นมันจะเกิดอาสันนกรรมเป็นกรรมตัวหนึ่ง กรรมตัวนี้จะปรากฏให้เห็นถ้าหากเราก็อยู่ในภาวนานี้ คุณธรรมหรือว่ากรรมดีอาสันนกรรมทางดีจะหลั่งไหลเข้ามาจะระลึกถึงบุญถึงกุศล จะปราศจากโมหะแต่ถ้าดิ้นรนทุรนทุรายมันเจ็บมันปวดนี่มันจะเกิด ความมันก็เกิดความหลงลืมสติแล้วว่าโมหะเข้ามาเมื่อโมหะเข้ามาก็จะทำให้เรานั้นหลงพอหลงปั๊บบาปก็เข้ามาทันทีบาปประกรรมก็เข้ามาทันทีตกนรกทีนี้ บาปก็มาตกนรกทีนี้ถ้าหากเราภาวนาอยู่เนี่ยอาสนกรรมในทางที่โอ้เราได้ทำบุญทำทานมันจะมาทันทีแล้วได้ทำพาทำทานที่นั่นเมื่อเร็วๆก็ไปทำบุญทำทานที่มูลนิธิหรือเมื่อก่อนนี้ปีก่อนปีไหนก็มันก็หลั่งไหลเข้ามาไปทำบุญทำทานที่ไหนได้ทอดผ้าป่าได้ทอดกฐินได้สร้างคุณงามความดีใดๆมันก็จะ ทำให้เรามันจะเกิดอาสนกรรมในทางที่ดีก็ทำให้เรา เกาะติดคุณธรรมเหล่านั้นทำให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดีไปสวรรค์แน่นอน แล้วทีนี้จาก จากโลกสวรรค์เช่นกัน มันก็จะเกิดอาสันกรรมเวลาจะจุติจากสวรรค์ เพราะมันไปสู่สวรรค์แล้วมันจะต้องลงนรก ถ้าไม่มีคุณธรรมเกื้อกูลลงนรกแน่นอน ลงนรกก็ไปสู่เปรตไปสู่อสุรกายไปสู่เดรัจฉาน มาสู่คนบ้าคนใบ้คนไม่เต็มไม่สมประกอบ จึงมาสู่คนยากคนจน จึงจะมาสู่สามัญชน มันข้ามขั้นตอนมาเยอะๆ เราเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาอย่างนี้แล้ว ก็ควรที่จะตั้งใจอย่าให้บุคคลงามความดีผ่านพ้นเราไป ชีวิตของเรานั้นน้อยนิด ไม่อีกกี่ นั้นเราก็จะละจากโลกนี้ไปแล้วตั้งใจเถิด เริ่มต้นแต่วันนี้ ไปถึงวันที่เราจะละจากโลกนี้ไปเราก็มีบุญมีบารมีติดตัวตามตนเราไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ในโลกธรรมทั้ง8เนี่ยมันมีอยู่แล้ว มันมีเป็นของมันอยู่แล้ว แล้วก็เราทำบุญทำทานก็ให้อธิษฐานเอา ถ้าไม่อธิษฐานก็อยู่อย่างนั้นแรงอธิษฐานนะมันไม่ใช่ มันจะต้องอยากก่อน ไอ้ความอยากก็เป็นกิเลส แต่เราอยากในทางที่ดี เราอยากทำบุญทำทานเนี่ย มันก็ไปจากความอยากไปจากกิเลสก่อน จึงจะเป็นไปผู้ไม่มีกิเลส มันไปจากสมมุติก่อน จึงจะเป็นสู่วิมุตติ แล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญภาวนาตามที่ได้รับจากครูบาอาจารย์มา ไปประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่อย่างนี้ ท่านทั้งหลายก็จะเป็นบุคคลผู้ที่ อยู่ดีมีสุข เบื้องหน้าแต่กายทำลายแต่ก็จะเข้าสู่โลกสวรรค์ก็มีสติ เวลาจะจุติในโลกสวรรค์ดังนั้นในที่สุดแห่งการกล่าวธรรมนี้ จึงขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์จงอภิบาลรักษาท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาพร้อมกันณที่นี้จงให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด อันเป็นประโยชน์อันหาโทษมิได้ขอความปรารถนาเหล่านั้นจงสำเร็จจงสำเร็จและจงสำเร็จแก่ท่านตลอดกาลนานดังที่แสดงมาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้